เกมเลยเกม ไปเกมไม่ได้ หนามนี้เกมหนามนี้
บอลมาเก๋
วางงาน
ครับรบกวนหน่อยครับ
ไม่น่าถาม เอาก็เขาเลือกเรียนเราก็ได้เคลียร์ดิ
นัดเดียวเลยนะเลย ร้อยผมมีชุดให้ยืมเปลี่ยนอยู่พี่
ลูกใหม่เลยลูกใหม่เลย
ออกข้างนอกออกข้างนอกเขาบอลลูกบอลออก
นะครับสักครู่นะเวลานะครับ เวลามีนะครับ เวลานะครับหยุดนะ เวลาหยุดนะครับ เวลาหยุดนะครับ เกมถอยมาอีก ถอยมาอีกถอยมาอีก
เป่าแล้วเป่าแล้ว พอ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 ไม่ต้องชี้ไม่ต้องชี้ กรรมการเป่าแล้ว
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆนะครับมีผู้ตัดสินอยู่เราเป่าแล้วครับนะครับ มันก็เป็นกีฬากระทบกระทั่งนะครับ ขอบคุณครับผู้ที่อยู่ด้านนอกนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบพระคุณอย่างสูงครับนะครับ ถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับ เบอร์ 5 กับเบอร์ 999 ก็สัมผัสเบอร์นะครับ
เดี๋ยวไปยื่นลำนาอะไรเนี่ยไม่ได้ยกไงไปหาเยี่ยม เยี่ยมที่นั่นไหนวะ เห็นเยี่ยมทำไหม
ขอบคุณทุกๆทีมนะครับจากใจนะครับ
ข้างล่างอ่ะ
ลูกนี้เป็นการไขว้ไม่ได้เจตนานะครับ ไปที่เจ้าจงครับ หมดทีมมีหลานย่าเอ็กอาร์โอเค เป็นนักเตะที่ยิ้มหวานนะครับ เจ้าจงนะครับ อ้าวลูกนี้น่าจะ จังหวะที่ ไม่ได้เจตนาจะบอกไขว้ กรรมการอยู่เวลาครับไม่ต้องห่วงครับกรรมการอยู่เวลาให้การได้เปรียบเสียเปรียบกัน รอบ12รอบ8จะเป็นครึ่งเดียวอยู่นะครับเราจะเป็น2ครึ่งรอบรองรอบชิงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะ ไม่ต้องห่วงครับเราก็ ดูที่กิริยามารยาทนะครับเราก็จะตัดไฟแต่ต้นลมก็พยายามปามันก่อนนะครับ เขาจำเสียงไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ปีที่แล้วผมก็ดังทั่วประเทศ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆตึบตับวะปะอึอะ น้ำแข็งอยู่นี่นี่ครับอยู่นี่ในกระติกนี่ หน่อเลย เอาถุงเอาถุง สัญญาณนกหวีดครับ โอ้โหยิงเก้าส่งครับ ไปที่สนามที่2ครับ ลานย่าเอส
กูจะไม่ให้มึงสบายดอกกูจะดันมึงไปสวนพระนาให้ได้
แล้วลูกนี้ จบเกม
มึงไปโดนมึงแบบ
โอ้เอาคืนเขาเลยไม่เป็นไร
แค่หลอกที่พบกับพ่อแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับค่ายืมรถไม่คิดครับแค่ท่านมาแล้วก็ดีใจแล้วครับทุกทีมครับ มาเอาอีกครับไม่ต้องห่วง น้ำมันเรา พอดีได้เมียผลิตน้ำมันขายครับจากซาอุ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากไม่เป็นไรครับน้ำใจที่แค่ท่านมาเราโอ้น้ำตาจีไหลเลยครับ ผมก็งงกันทั้งสนามเลยฝ่ายจัดรถเข้ามาจอดรถเสียนี่หรือว่าอะไร ซื้อน้ำกาแฟมาอีกแหม่ถุงอย่างใหญ่ โอเคเอาเด็กๆไปซื้อขอบคุณพี่เขาแล้วไปซื้อขนมมาแจกกันกินไปบอลบอยไป ขอบคุณครับสวัสดีครับเกียน ขอบคุณครับ ไปเลย หมดเฮ้ยพระ น้ำมันเรามีอยู่แล้ว เรามีเรื่องตังค์ ไปซื้อข้างนอกมาได้กันไป ขอบคุณครับขอบคุณครับสนามหนึ่งยังเหลือสนามหนึ่งอีกอันหนึ่งนะพี่เอ็มเนาะ เราจะรันคู่รอบสองต่อเลยนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง ครับ
พ่อ โทรศัพท์ไว้ด้านบนเลยไหม
เอาไอ้เบล
ตอนนี้นี่เหลือสนามหนึ่งสนามเดียวนะครับ กับรอบแรกครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ เราจะได้ประกบคู่ให้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราประกบคู่ให้
ทำไม มันเราดิ
อ่ะ ขอเชิญตัวแทนเก็บอย่างจิ๋มครับ ขอเชิญตัวแทนเก็บอย่างจิ๋มครับจับฉลากครับกับ หลานย่า เอ็กช่างแดงครับมาเชิญเลยครับเจ็บอย่างจิ๋มกับหลานย่าครับส่งตัวแทนมาครับจับฉลากที่หนึ่งที่สองครับเราจะได้ประกบคู่ครับมาแล้วใช่ไหมครับมาแล้วครับ ไอ้ที่ยกแขนนี่คือมาหรือว่าอะไรครับ
แอนนี่นั่ง มาเราจะมานั่งเฉยๆ ไปนั่ง ไป
ที่หนึ่งเจอใคร
ที่หนึ่งนะ บิ๊กเอ็มเหรอ บิ๊กเอ็มที่สองเหรอ
ใครได้
ตอนนั้นก็สเน็คแจ็คเป็นที่หนึ่ง
ถ้าสีดำได้ครับ โอเคเนาะ ขาวดำ ไป ขาวดำ เป็นที่หนึ่งที่หนึ่งเจ็บ
ฮะ
ไม่ใช่
หลานย่า
หลานย่าเป็นที่หนึ่งจะเป็นที่สอง
สายเอฟ
หลานย่าเป็นที่หนึ่ง
สายเอฟ
เอฟเจอ
เด็กเปียบเลย
เอฟเจอน้องอะไร
น้องพอ
น้องพอ
ที่หนึ่งสายเอฟเจออะไร ที่หนึ่งสายเอฟเจอ2A ครับก็ตามที่เราอยู่ในกลุ่ม จะต้องรอบ12ครับรอบ12คน
แล้วก็จะมาโฟกัส ตรงรอบแรกไม่ได้ ครับต้องรอบสอง
ไหน ที่สอง น้องพอเป็นที่สอง น้องพอที่สองนี่ ที่หนึ่ง ที่หนึ่งนี่พักเนาะ
ไม่ อันนี้น้องพอชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง ภาคนอกนี่ชนะสอง เจอใครเจอน้องพอนี่ อ๋อข้างหลัง
เช็คบอลนะ
เยี่ยวเยี่ยวประกันประกัน
ปื้มเจอแสดงใจแข็งครับ
ขยับใหม่ขยับใหม่
เดี๋ยวก็จะ
มาดิ ตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่
นี่
ยิงยิง ย้ายยิงแหละ
ครับ ใครเป็นที่หนึ่งสายเอนะครับ
คักเนาะ
คักนอกชนะหนึ่งแพ้หนึ่งไม่ใช่ครับ
ฮะ
ไอ้คู่แรกคักนอกกับน้องพอน้องพอชนะไม่ใช่นะครับ
ใช่ไหม
น้องพอชนะคู่แรกนะในไลฟ์ก็มีนะครับ
เอ้า แล้วใครดูอ่ะ ไอ้ตัวเล็กบอกว่าน้องพอ ชนะคักเนาะ เพราะว่า
การ ผมไปเจอ
บอกว่าน้องพอชนะ
ทำไมพวกไอ้ดันมันไม่เจอสอล่ะ
น่ะแต่สกอร์ผิดจริงๆครับเนี่ย คักเนาะกับน้องพออ่ะ ใช่ไหมไอ้คักเนาะกับน้องพอใครชนะ
ไอ้น้องพอชนะมาสองเนี่ย
น้องพอชนะ 2-0
ชนะ
ชนะไม่ใช่คักเนาะชนะ
2-0
แสดงว่าน้องพอชนะคักนอก 2-0 ใช่ไหม
เราสรุปเลยที่นี่คือ ข้างนอกเป็นที่หนึ่งเหรอ
ต้องไล่โปรแกรมใหม่ไล่ใหม่ครับสายเออ่ะสายเอทำใหม่ เพราะว่าน้องพอใส่ผิดอ่ะ คักนอกจะมีแค่3
ข้างนอกมี3
น้องพอจะมี6
ประกาศไปรอบนึงก็ได้ น้องพอมี6แล้ว
ใช่ทำไมเป็นน้องพอ
ประกาศน้องพอก็ได้ น้องพอก็ต้องเป็นที่หนึ่งในสาย
ใช่
ถูกไหม น้องพอ
น้องพอชนะแหละน้องพอชนะเซฟมา แสดงว่าน้องพอเป็นที่หนึ่งครับ
น้องพอเป็นที่หนึ่ง ทำกราฟิกมา เป็นน้องพอเป็นที่หนึ่งเนาะ
วันนั้นก็ประกาศให้เขียนสกอร์ผิดแบบนี้เลยผมไม่ไล่สายผิดเขาได้ป่ะทักกันมาแล้วนะพี่เสีย7 ปี
มาก่อน
เป็นน้องพอ สายเอ
ไม่ได้เจอมันเจอไทยนี่
พี่ก่อนพี่ ยิงซ้ายหน่อยมิก
เป็น
ตีใหม่ตีใหม่ขยับใหม่
มันจับฉลาก
เป็นเลย
ไม่ใช่เมื่อกี้น่ะที่มันเข้าที่หนึ่ง
เป็นที่หนึ่ง
อ๋อมันไปเจอ2A ใช่ไหม
เอาเป็นที่หนึ่ง
รับพี่ดีให้หน่อย
ที่หนึ่งสายเอฟคือ ก็เป็นที่สองอย่างจิ๋ม
มา ดึงไปเลยพี่
สายอี เอ้ยที่หนึ่งสายอี
ไล่ตาม
ถอยรับถอยยาวเลยน้องถอยยาวถอยยาว
เอาไป
การเปิดตารางดูก่อนนะ
มาบอลก่อนมาบอลก่อน
ต้องเป็นหลานย่าถูกไหม ก็เจ็บอย่างจิ้มมันเป็น
โอ้โหก็รุ่นกันอยู่ในนี่อยู่
เจอหนึ่งดีครับ
เดี๋ยวรอก่อน
ไปเดี๋ยวเราประกาศอีกรอบนึงก็ได้แล้วกัน
ไอ้ข้างบนมันทักไงว่ามันไม่ใช่ด้วยเพราะว่าข้างนอนแพ้นั่นแหละครับ เลยมาดูสกอร์เขาใส่สกอร์ผิดไงเหมือนกับวันนั้นแหละอาจารย์ที่
หนึ่งสายดี
ที่หนึ่งสายดี
เขาใส่ที่กรรมการใส่สกอร์ผิด
มาเดี๋ยวเราก็ประกาศ
ที่สองสาย F ใช่ไหม
ไม่ผมมาที่สองสายอี
ที่สองสายดี
ผมต้องเจอหนึ่งดีใช่ไหม
หนึ่งดี
เหนือ
ที่หนึ่งจะเป็นคุณไนท์ถูกไหม
แล้วพวกมันรอรุ่นพวกนี้ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ สาย F ที่สองจะหลุมข้าว สายดีต่อ ข้าว ข้าวนั่นไงมาแล้วมาดามนี่ไง นี่ไง ข้าว ข้าวแพ้
เอาเลยครับ
ต่อเลย แล้วในตารางคู่สามถูกไหมครับ
ที่หลุมข้าว กับ คุณไนท์ หรือ บ้านดอน กับอบตหลุมข้าว บ้านดอนมีสามอบตหลุมข้าว ต่อไป
ไปสายผิดครับสายผิดครับเมื่อกี้ครับ เพราะว่าใส่สกอร์ผิดมันก็เลยที่หนึ่งกับที่สองมันผิด
สรุปที่ ก็จะเป็น สอง ทีมที่สองจะ บ้านดอน สาย E เป็น สาย F กับฟินแลนด์
เขาก็ในไอ้เขาจะคู่กันนี่ คือนั่งใกล้กันจะคู่กันใช่ไหม
แลนด์
พอยัง ตามที่กันเนาะแต่ไหน
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
รีบต้องรีบ
ก่อนก่อน ก่อน เล่นก่อน
นี่เด็กกำลังที่ อันนี้จริงเป็นที่หนึ่งที่สองเหรอ คู่เนี่ย
ใช่ไหม
จริงเป็นที่หนึ่งที่สองเลย
ชนะมาทั้งคู่
ชนะมาทั้งคู่
บอลหน่อยบอลหน่อยแล้วเดียว
เหมือนจับสลาก
ไม่เครียดเลยนะ ไปดูคู่ก่อนดูคู่ก่อน
พี่ดูน้อง เพื่อนไม่ดีสิบเก้าได้
เจอที่สองสาย F นี่แหละเจอนี่แหละ ใช่เจอที่สองนี่แหละ ครับผมที่สองสาย เหลือคู่ที่คู่เดียวใครจะเป็นที่หนึ่ง
ใช่ อาจจะมีความผิดพลาดเทคนิคกราฟิล เหมือนรุ่นพี่รุ่นน้องครับ47 48นี่48ก็มีตะวันมีเจ้าจ้าครับ ซุปตาด่านเกวียนวิทยานะครับเนี่ย แม่
ย่ารอเจอ
ฝั่งนี้ก็มีเจ้านัดนะครับ
ไนท์เจอกับ เก็บจังจิบ
ครับฟิว เดี๋ยวยังไงเรา พอจบคู่นี้ก็ประมาณสัก5 นาทีนะครับเช็ค แป๊บหนึ่ง หมดเวลา
หมดเวลาการงานครับเป็นพัสกร
ผลสกอร์
ผลสกอร์เป็นไงครับ
นะครับ
ใครชนะครับ
ใครชนะจ้ะ แกชนะใช่ไหม
1-0 แชลมใช่ไหมครับ
แชลมแพ้
อ๋อ
แชลมแพ้ 0-1 นะครับ เสื้อนี่จากเสีย